สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้เป็นแนวทางของวันที่ หก เดือน แปด ปี หกหก นะครับผม กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะครับผม ครับผมก่อนจะไปชมแนวทางของวันที่ หก เดี๋ยวเราจะ สรุปผลของวันที่ ห้า แล้วก็ผู้สนับสนุนช่องนะครับผม เชฟหนุ่มก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับผม เอฟ ซี ท่านใดครับ อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชค ก็ไปกดที่ลิงก์ที่แปะไว้ที่คอมเมนต์นะครับผม ใครอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเนาะ เชฟหนุ่มก็มีผู้สนับสนุนช่องจาก บ้าน โชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม ลองเข้าไปกดที่ลิงก์และสอบถามดูได้นะครับผม ไปเสี่ยงโชคที่อื่นแล้วไม่มีโชคมีอะไรก็ลองไปเปลี่ยนบ้านบ้างนะครับผม กับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม ใครที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ทักมาได้เลยนะครับผม ก็ในกลุ่มไลน์เชฟหนุ่มก็ปักลิงก์ให้ของบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผม ก็ลองเข้าไปสอบถามแล้วก็ติดตามดูได้นะครับ มีโปรดีๆหลายอย่างให้ได้ ลุ้นกันนะครับผม มีทั้ง ลาวฮานอย นิเคอิหุ้นต่างๆนะครับผมก็ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะครับผม ครับผมเดี๋ยว เราไปสรุปผลของวันที่ห้านะครับผม โอ้เสียงรถเสียงอะไรดังไปหน่อย <coughs> สำหรับวันที่ห้านะครับผมเชฟหนุ่มให้เด่นที่ ศูนย์ สาม สี่ หก วิ่งลูดที่สามนะครับผม เฉพาะกิจออกวิ่งลูดที่สามเด่นเด่นสุดสามกับสี่ครับ เฉพาะกิจออก หนึ่ง สาม ศูนย์กับสี่ ห้า สี่ ห้ามาตัวเน้นนะครับผมรอบเฉพาะกิจมาตัวเน้นครับผมตรงๆสี่ห้า ส่วนสามศูนย์ศูนย์สามมาตัวกลับนะครับแต่เป็นตัวเน้นเหมือนเดิมนะครับผม รอบพิเศษออกสาม สอง แปด กับ สาม สามก็มาสาม สามนะครับผมตัวเน้นอีกแล้วนะครับผม สาม สามเนาะ ส่วนสาม สอง แปดไม่มีสอง แปดเชฟหนุ่มไม่มีนะครับผม เข้าสามตัวเดียว รอบปกติออกเจ็ด หนึ่ง ศูนย์กับ ห้า แปด เชฟหนุ่มไม่มีห้า แปดเนาะ มีแต่สี่ แปด ก็เข้าศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับผมเข้าตัวกลับเนาะ ครับผมเข้าตัวกลับ ส่วนรอบอ่า วี ไอ พี ออกแปด เก้า แปด กับห้า หก หก ห้าไม่มีครับมีแต่ สี่ หกมีแต่หก หกเนาะ ก็เข้า หกตัวเดียว ส่วนตรงนี้ตายนะครับผมก็สรุปเข้าหนึ่ง สอง สามชุดนะครับผม ก็ยังดีนะครับผมที่แล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามนี่เนาะสี่ชุด วิ่งรูดศูนย์ตัวเด่นศูนย์มาสามมาสี่มาหกมามาครบนะครับผมตัวเด่นวิ่งรูดสามมานะครับ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่นำไปเป็นแนวทางนะครับผม ส่วนชุดสามตัววันนี้มีใกล้บ้างไหมอ๋อมีนี่ สี่สามศูนย์อันนี้ศูนย์ ไอ้หนึ่งสามศูนย์อันนี้สี่ ศูนย์สี่สามใกล้ตัวนี้สุดเนาะ ชุดสามตัวของเราตัวนี้ ไม่ใกล้ ก็มีชุดนี้ใกล้สุดเนาะ ครับผมเดี๋ยวไปตามต่อครับแนวทางของวันที่หกเลยครับผม ครับผมสำหรับวันที่หก ที่เชฟหนุ่มคำนวณได้ตัวเด่นนะครับผม เด่นที่สอง ห้า หก แล้วก็เก้านะครับผม วิ่งลูดเปลี่ยนเปลี่ยนแท่งใหม่แล้วเข้มไปหน่อย วิ่งลูดวันนี้วิ่งลูดที่ หกนะครับผม วิ่งลูดที่หก จับชุดสองก็จะเป็น สองสี่ สองห้า สองหก แล้วก็สองเจ็ดนะครับผม ห้า เจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แล้วก็ ห้าศูนย์นะครับแล้วก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าให้ ตัดให้เหลือน้อยเชฟหนุ่มก็ไม่รู้จะตัดยังไงก็เชฟหนุ่มก็ให้ตัวเด่นไปแล้วถ้าคุณจะเล่นคุณก็เล่นแค่ไอจะนำไปเสี่ยงโชคคุณก็จะเอาแค่ตัวเด่นไปนะครับผม ถ้างบน้อยก็ตามนั้นนะครับเอาตามตัวเด่นพอครับไม่ต้องตามตัวอื่น ก็ สี่ชุดนะครับตัวเด่นก็เอาแค่นั้น หกก็จะเป็น หกแปด หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็หกหนึ่งนะครับ <coughs> เชฟหนุ่มก็ทำให้ขนาดนี้แล้วมันจะให้ไปตัดยังไงก็ไม่รู้จะตัดยังไงแล้ว ก็ ก็ให้ตัวเด่นตัวตัวเน้นนะก็เอาตัวเน้นนะครับ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม แล้วก็เก้าสี่นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็นสองสอง รู้สึกว่าผลของฮานอยช่วงนี้จะไม่เบิ้ลก็หามนะครับผม เนาะ สองสอง ห้าห้า หกหก แล้วก็เก้าเก้านะครับผม <coughs> ชุดสามตัวของเราวันนี้ ชุดสามตัว เก้า สี่ หนึ่งนะครับผม ชุดสามตัวเนาะ หก แปด หนึ่ง อาจจะไม่ชัดนะครับ หก แปด หนึ่งเนาะ ห้า หก สอง แล้วก็ สอง หนึ่ง หก ครับผม มีประมาณนี้ <coughs> สำหรับใครที่บอกให้ตัดให้เชฟหนุ่มก็ตัดให้น้อยแล้วแค่นี้ครับ ก็วิ่งลูดที่หกนะครับผมวันนี้ วิ่งลูดที่หก สองหก ห้าศูนย์ หกแปด แล้วก็เก้าสองนะครับผมวันนี้เนี่ยครับ ถ้าจะเอาตัวตัวน้อยชุดก็เอาตามนี้เลย ไม่รู้จะจับให้ยังไงแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ตามสูตรให้ละ ถ้ามันเยอะมาก ถ้าปวดหัวมากก็ลองไปคิดดูเองนะครับผม ครับผม คู่เบิ้ลหกหก ไม่ตองสักที ครับผมก็มีประมาณนี้ ก็ เอฟ ซี นะครับผม อีกครั้งนะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม อยากเข้ากลุ่มไลน์อยากสนับสนุนช่องเชฟหนุ่มนะครับผมก็ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับ ไลน์นะครับผม ไลน์เนาะ ส่วนเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับผม โทรนะครับ ติดพูดคุยสอบถาม แล้วก็เชฟหนุ่มก็ขอฝากไว้นะครับผม ได้ตัวอ่อนเหลือสามตัวยังไม่ฟันให้วันนี้ สามตัววันนี้ จัดไปที่ห้าหกสองนะครับผม วันก็ได้ตัวเลขไปแล้ว อยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมก็ลองไปกดที่ลิงก์ที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมสอบถามดูได้นะครับผมแอดไลน์เข้าไปเนาะสอบถามแล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่องเชฟหนุ่มนำโชคด้วยนะครับผมเชฟหนุ่มจะได้มีสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุนช่องเนาะก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใด ไม่กล้าเข้าไปหรือว่าอยากสอบถามก็แอดไลน์มาที่ของเชฟหนุ่มก็ได้นะครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับผม ก็เชฟหนุ่มก็แนะนำไว้ ก็ลองไปดูนะครับกับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้าเนาะ โอเคครับก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเชฟหนุ่มก็ขอให้ เอฟ ซี เชฟหนุ่ม เฮงๆปังๆนะครับเมื่อวานวันที่ห้าก็ถือว่าโอเคเข้าก็เข้าตัวเน้นหลายชุดเนาะสามชุดเนาะ เข้าสามสามเข้าศูนย์สามเข้าสี่ห้าเนาะตัวเน้นมาทั้งนั้นเลยเนาะ ครับผมสำหรับอีกครั้งครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าทุนน้อยเนาะ ก็ลองไปตัดเลือกเอาตัวที่เด่นที่เชฟหนุ่มตัดให้นะครับ ก็เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอสนุกสนานนะครับผมเงินทองหายากเนาะก็ มันเป็นเงินทองของท่านแล้วแต่ท่านจะใช้กันนะ เชฟหนุ่มก็ได้ แต่บอกแค่นี้เนาะก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผม เชฟหนุ่มก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาตัวไหนก็ทำตามสูตรนะครับผม โอเคครับขอให้เฮงๆปังๆนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ